ลองดูครับ โอ้ นะ ไข่ลวกเฮา แจ่มๆ ตั้งน้ำให้เดือดครับ จากนั้นปิดแก๊สเลยพอน้ำเดือด หลังจากปิดแก๊สแล้วเติมน้ำเย็นลงไปครับ เติมน้ำเย็นลงไป เติมน้ำเย็นเสร็จเรียบร้อยเอาไข่ลงไปเลย นี่ครับ หลังจากนั้นทิ้งไว้ 18 นาที มาจับเวลาครับ 18 นาที ตั้งไว้ 18 นาที โดยประมาณครับ เริ่ม ครบ 18 นาทีครับ เป็นที่เรียบร้อย ตักขึ้น ใส่น้ำเย็นไว้ พักในน้ำอุณหภูมิปกติ นี่ครับ เราลองมาทำการตอกเบิ่ง เป็นจั่งใด โอ้ สวยงามครับ ดูนะ โอ้ย ไข่ลวกเฮา นี่สวยงามครับ